ข้อสิบแปดการปรับดินให้สภาพเหมาะสมต่อการเพาะปลูกโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ยกเว้นข้อใดที่ปรับดินแล้วทำลายสิ่งแวดล้อม เขาให้หาข้อใดปรับดินแล้วทำลายสิ่งแวดล้อมคะตอบอะไร ตอบข้อสามใช้ยาฆ่าเชื้อราและไข่แมลงในดินอ่าโอเค นอกนั้นเป็นผลดีหมดเลยไถพรวนดินมีประโยชน์ยังไงคะ ทำให้ อากาศลงในดินได้เยอะขึ้นได้ดีนะ อ่ะปลูกพืชหมุนเวียนดียังไงคะ ปลูกพืชหมุนเวียนเป็นการเติมไนโตรเจนลงในดิน ไนโตรเจนจริงๆแล้วอยู่ในอากาศนะคะ ระบายน้ำทำไมต้องระบายน้ำ น้ำจะได้ไม่ขัง เด็กๆถามนี้พืชตระกูลถั่วหนูจำได้ใช่ไหมคะว่ามันมีแบคทีเรียอยู่ในปมรากถั่ว ซึ่งมันสามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศลงดินได้ น้ำจะได้ไม่ขังน้ำจะได้ไม่ท่วมขังนะคะเราก็เลยต้องมีการระบายน้ำ อ่ะข้อสิบเก้าข้อมูลสำรวจดินสี่บริเวณทำให้ดินมันเปียกแล้วมือบี้หากต้องการปลูกพืชสามชนิดในดินร่วนดินเหนียวและดินทรายควรปลูกบริเวณใดตามลำดับดินร่วนอยู่ข้อไหนคะลูก ดินร่วนอยู่ข้อ C อ่ะแล้วถ้าดินเหนียวล่ะคะ ดินเหนียวอยู่ข้อ A ค่ะเพราะฉะนั้นดินเหนียวอยู่ข้อ A ใช่ไหมคะ อ่ะแล้วดินทรายค่ะ ข้อ B แล้วก็ข้อ D ค่ะดินทรายเพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกดินเหนียวคือคือ A เพราะฉะนั้นตรงไหน A ตรงไหนมี A มีสองกับสามเพราะฉะนั้นหนึ่งตัดทิ้งสี่ตัดทิ้ง อ่ะ B เป็นดินทรายดินร่วนคือ C ใช่ไหมดินร่วนคือ C อ่ะเพราะฉะนั้นตอบสามอ่ะเพื่อนตอบถูก ก็ได้เป็นวิธีการปรับปรุงคุณภาพดินให้ดีดินจะดีปรับปรุงโดยปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับพืชเดิม ดินที่เหมาะสมต่อการปลูกพืชมากที่สุดคือดินชั้น ดินชั้นบนสุดเนื่องจากอะไรคะมีอินทรีย์วัตถุมากระบายอากาศได้ดี ยี่สิบสอง ข้อใดไม่ใช่วิธีการบำรุงรักษาดินเออสาม ปลูกพืชเดิมๆไม่ดีนะคะบอกว่า ธาตุอาหารมันจะหายหมด ยี่สิบสามพื้นที่เพาะปลูกมันมีปัญหาอยู่ใช่ไหมคะลูกปัญหา A ก็คือดินแห้งเสียความชุ่มชื้นปัญหา B คือขาดความอุดมสมบูรณ์นะคะปลูกมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่องปัญหา C คือดินพังทลายถูกน้ำเซาะนะคะคำถามก็คือข้อใดถูกต้องใช่หรือไม่ปลูกหญ้าแฝกสามารถแก้ปัญหาดินในพื้นที่ A และ C ได้หญ้าแฝกช่วยได้ไหม ได้ค่ะหญ้าแฝกช่วย A ได้ช่วย C ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช่ ถ้าต้องการปรับปรุงคุณภาพดินในพื้นที่ B ควรปลูกพืชตระกูลถั่วดีไหม ดีค่ะ อ่ะโอเค ข้อยี่สิบสามจุดสามค่ะเกิดฝนตกหนักและมีน้ำไหลบ่าในพื้นที่ A จะทำให้เสี่ยงต่อการชะล้างหน้าดิน ใช่ไหม ฝนขาดความชุ่มชื้นเด็กๆนี่นี่นี่ดูนะคะว่าถ้ามันไม่มีพืชอยู่ ฝนตกลงมา ฝนตกหนักๆลงมา น้ำไหลง่ายไหม หน้าดินไปง่ายไหม ไปได้เลย เพราะฉะนั้นใช่ค่ะ โอเค